ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง อุ๊ยแรงมดดำทำแบบนี้ใส่น็อตวรฤทธิ์กลางเฉ หลังถกกันเรื่องการเมือง เทปรายการแฉล่าสุดเมื่อค่ำคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมามีพิธีกรอย่างมดดำคชาภาน็อตวรฤทธิ์แจ็คแฟนฉันและออฟชัยนนท์เป็นผู้ดำเนินรายการ และในรายการได้มีการพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้กำลังถูกประชาชนจับตามองเป็นอย่างมาก ในบางช่วงบางตอนทางรายการมดดำได้กล่าวว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ วันนี้ต้องมีลุงอยู่ ทางด้านของน็อตก็พูดแทรกขึ้นมาว่าอาจจะมีหนึ่งหรือสอง ได้ยินดังนั้นมดดำจึงบอกต่อว่าต้องมี สมการใหม่ต้องมี น็อตจะบอกว่าสมการใหม่มี แต่ลุงอีกลุงเขายังไม่ตกปากรับคำไม่ใช่หรอ อ้าว พอไม่มี ก็จะให้มียัดเยียดอ่ะ มดดำ กูก็ไม่ได้อยากให้มีค่ะ แต่เขาบอกว่าจะต้องมีค่ะ ถ้าไม่มีมันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้สวไม่ยกให้ค่ะ อีน็อต น็อต เดี๋ยวดูก่อน สวเขาไปคุยกันก่อน หลังจากนั้นมดดำได้พูดกับน็อตว่า เอาอย่างนี้ น็อตไปอยู่นู่น น็อตไปอยู่นู่น พร้อมทั้งชี้นิ้ว งานนี้ทำเอาออฟและแจ็คถึงกับลั่นกลางรายการ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ